อุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติตระการ เป็นที่ตั้งของน้ำตกชาติตระการหรือน้ำตกปากลองครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่อำเภอชาติตระการไปจนถึงอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกน่าสนใจของอุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติตระการคือร่องรอยของศิลปะของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์กดเป็นรอยแกะสลักอยู่บนหน้าผาสูงชันหลักฐานว่าพื้นที่แห่งนี้อาจเคยเป็นที่ตั้งรกรากของมนุษย์ยุคแรกในอดีตมาก่อนก็เป็นได้ค่ะน้ำตกชาติตระการเป็นน้ำตกสายคู่ที่ไหลผ่านมาจากหน้าผาหินขนาดใหญ่ที่มีสีแดงในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงภายในอุทยาน
ค ความ ใน ปาก เป็น ค่ะ หนึ่ง
โดยน้ำตกนี้จะมีทั้งหมด 7 ชั้นชื่อของแต่ละชั้นตั้งตามนามธิดาของท้าวสามนในวรรณคดีเรื่องสังทองน้ำตกชาติการชั้นที่
ค่ะ น้ำ
1 มะลิวันเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่ไหลลงมาจากหน้าผาสูงประมาณ 30 เมตร สู่แอ่งน้ำกว้างขนาดใหญ่สามารถลงเล่นน้ำได้น้ำที่ไหลตกลงมาเป็นสายน้ำต่อเนื่องโดยมีช่องผาเป็นพื้นหลังของภาพอันสวยงามจนทำให้อุทยานต้องจัดทำเป็นพื้นที่ยื่นออกไปสำหรับเป็นจุดชมวิวให้นักท่องเที่ยวค่ะชั้นที่
สาม ส ชั้น
2 กันนิกาเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ไหลลงมาเรื่อยๆผ่านชั้นเล็กๆประมาณ 3-4 ชั้นจนมาสู่ด้านล่างของน้ำตกค่ะ ชั้นที่ 3 กาลเกตอยู่ห่างจากชั้น 2 ไป 250 เมตร สามารถมองเห็นได้เมื่อยืนอยู่ด้านล่างของน้ำตกชั้นที่ 2 เป็นเพียงน้ำตกเล็กๆไหลลงมาตามร่องผาเท่านั้นชั้นที่
โดย ค่ะ
4 ยี่สุนเทศถัดมาจากชั้นที่ 3 ไม่ไกลเป็นน้ำตกที่ติดลำดับต้นๆของน้ำตกที่สวยที่สุดในอุทยานแห่งชาตินี้ในชั้นนี้น้ำตกจะไหลจากแผ่นหินกว้างลักษณะเป็นม่านน้ำตกลงมาบนธารน้ำที่ล้อมรอบไปด้วยหาดทรายสวยงามชั้นที่
โดย ค่ะ
5 เกตเมืองลักษณะของน้ำตกนี้ลักษณะคล้ายๆกับชั้นที่
มีลัก
2 ที่มีการไหลลดหลั่นกันมาตามชั้นย่อยๆแต่ขนาดของน้ำตกจะดูเล็กกว่าชั้นที่
ค่ะ
6 เรืองยศเป็นน้ำตกที่ดูกระฉับกระเฉงกว่าน้ำตกชั้นอื่นๆน้ำที่ไหลลงมาจากแหล่งต้นน้ำไหลลงมาตีโค้งเหมือนเล่นสไลเดอร์ดูสวยงามไปอีกแบบและชั้นที่
น้ำ ค่ะ
7 สมกับเป็นน้องชั้นสุดท้ายจริงๆค่ะในชั้นนี้เป็นเพียงน้ำตกขนาดเล็กๆเท่านั้นซึ่งจุดเด่นของที่นี่ก็คือหน้าผาสูงชันที่มีสีสันผิดเป็นร่องรอยศิลปะยุคแรกของมนุษย์แกะสลักหน้าผากระดานเลขและจุดชมวิวทิวทัศน์บนยอดเขาสูงนอกจากความสวยงามของน้ำตกทุกชั้นที่ต่างกันแล้วระหว่างเส้นทางสู่น้ำตกชั้นต่างๆก็ยังมีดอกไม้พืชป่าหายากให้ได้ชมกันทั้งยังมีนกและผีเสื้อสวยๆทำให้การเดินทางระยะยาวไกลเกือบ
เพราะ ค่ะ แปลก รอย ค่ะ แล้ว อีก
1,500 เมตรไม่น่าเบื่อเลยและสำหรับใครที่ชื่นชอบการเดินป่าศึกษาธรรมชาติต้องไม่พลาดที่นี่นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ค่ะ แล้ว
สวัสดีค่ะ